าวเฮ็ดอีกแล้วครับพี่น้อง หาจูดเงินอีกแล้วบัดนี้ฮะ ป๊าดครับ หาเฮ็ดแนวบ่ควรอีกแล้วน้องชายเอ้ย เป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้จิตใจนะครับ มันผิดกฎหมายเด้ครับ โอ้ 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 น้องชายคนนี้นะครับพี่น้อง คนลาวนี่เขามาเตือนหลายคนเลยนี่ให้ลบคลิปนี่เห็นบ่นี่ เขามาคอมเมนต์เตือนครับพี่น้อง เขาว่าให้ลบคลิปนี่เห็นบ่ นี่ แนะนำให้ลบด่วนนี่เห็นบ่นี่ครับพี่น้องนี่ แนะนำให้ลบด่วนเนาะ นี่เห็นบ่นี่ ระวังคนไทยสิเฮ็ดเจ้านะ พ่อที่เพิ่นเคารพนับถืออยู่ในเงินหั้นนะครับ นี่ เห็นบ่ เขา อย่าหาเฮ็ดนี่ ปลาตัวเดียวเน่าหมดข้องเด้อ สอดเงินไว้เฮ็ดเฮือน ฝนสิตกฮำหัวแล้วนี่นะครับ แม่นอยู่ไทยนี่เจอกันจอมพลังแท้นี่นะครับ แม่นบ่ คนแนวนี้บ่เจริญ มันก็จูดเฮือนมันเอง เดี๋ยวมันก็จูดเฮือนมันเองนี่ สิมีเงินหลายเนาะ นี่ ป๊าด นี่รวยอีหลีเนาะ เพิ่นว่า นี่ ประมาณกระเป๋า สิฮู้เฮ็ดจูดเฮือนเพื่อหยัง เพิ่นว่า สิจูดเพื่อหยัง เพิ่นว่านะ คือคนลาวเนี่ยเขาบ่พอใจ โอเคนะ กับพฤติกรรมน้องเพิ่นนี่เด้อ ใส่เบิ่งหน้าเพิ่นเด้อ ใส่เบิ่งหน้าน้องเพิ่นเด้อ นี่ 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 หมอผู้จูดเงินนี่ครับ นี่ ทรงออกแนวกะเทย กะเทยครับ น่าจะเป็นคนลาวเหนือ นี่ เด้อ เป็นเด็กน้อยติดเกม เบิ่งนะครับพี่น้อง คนแบบนี้ต้องตักเตือนนะครับ ตักเตือน ตักเตือนกัน นี่ครับ หน้าเพิ่น ต้องตักเตือนกันเด้พี่น้อง คนแบบนี้เนาะ ต้องตักเตือนกัน บ่ได้ บ่ได้ แบบนี้มันเฮ็ดให้บ้านเฮานี่เน่าหมดข้อง ปลาตัวเดียวเน่าหมดข้อง เพราะว่าพฤติกรรมหมอนี่นะ ก็เฮาสิเว้าแบบนี้เนาะ ก็เฮาสิถ่ายลงในยูทูบนี่ เบิ่งพฤติกรรมเพิ่นนี่ครับพี่น้อง เพิ่นบ่ได้จูดแต่เงินบาทเด้ครับ เนี่ย เพิ่นจูดมาหลายแล้วนี่เงินนี่ นี่ เห็นบ่นี่ เห็นบ่ เพิ่นจูดแต่เงินเด้ แต่ละมื้อ เฮ็ดคลิปจูดแต่เงินครับพี่น้อง พู้น เห็นบ่ แต่ละมื้อนี่เฮ็ดคลิปจูดแต่เงิน บ่าวน้อยเห็นผ่านมาสองสามมื้อแล้วล่ะ นี่ เห็นบ่ เฮ็ดคลิปจูดแต่เงินแต่ละมื้อพี่น้อง โอ้ย ตายแล้ว พี่น้องเอ้ย สมาเป็นแนวนี้เนาะ บาดนี้หั่น โอ้ หน้าตาคือจั่งว่าผู้ดีผู้งาม มีแต่คนให้ลบคลิปนี่ แนะนำให้ลบคลิปด่วนนี่ ถึงแม้นอยากฮ้ายหยังก็ตามนี่ อย่าทำลายเงินคำหากินบ่ขึ้น เห็นบ่ ลบละลบเด้อ ระวัง ระวังเด้อสิบอกให้ เห็นบ่นี่ คนลาวเขาเตือนเด้นี่พี่น้อง คนลาวเขาเตือนนี่ ลบละลบเด้อ ระวังเด้อสิบอกให้นี่ ระวังคนไทยสิเฮ็ดเจ้านะ นี่เห็นบ่นี่ อยากให้เรื่องนี้ไปถึงพี่น้องไทยนะครับ มันสิได้ฮู้ว่าทัวร์ไทยเป็นจั่งใดเนาะ สิได้ฮู้ว่าคนไทยเขามีอิทธิฤทธิ์ส่ำใด เบิ่งหมอนี่สิบ่ออกมาขอโทษอีกบ่ เด้อ หน้าตาเพิ่นเด้อ เนาะ นี่หน้าตาเพิ่นคือว่ายังน้อยอยู่นะพี่น้อง นี่ คือว่ายังน้อยอยู่เด้ หน้าตาก็ได้ สามารถสิเฮ็ดแนวนี้บัดนี้ โอ้ ตายแล้ว พุ้น หม่องอยู่หม่องกินก็ได้พี่น้อง ยังกอกน้ำกินนี่ ตักน้ำจากธรรมชาติ จากน้ำฝนบ่นี่ ยังตักน้ำฝนกินอยู่ โอ้ เนาะ สมาเฮ็ดแบบนี้บัดนี้ฮะ เงินไทยนี่ถือว่าผิดกฎหมายนะ โดนจับนะ เงินไทยนี่โดนจับนะ ถ้าเฮ็ดแบบนี้นี่โดนจับนะ ถือว่าผิดกฎหมายนะพี่น้องนะ โอ้ ตาย พี่น้อง
คลิปมื้อเช้านี่เพิ่นเผาเงินเนาะ คลิปเผาเงิน แต่ว่าตอนแลงนี่เพิ่นลงคลิปไฟไหม้เนาะ อันนี้บ่ฮู้ว่าแม่นไฟไหม้เฮือนเพิ่นจริงบ่เนาะ ถ้าว่าไฟไหม้เฮือนจริงเนาะ หมอที่เผาเงินนี่หลอนพี่น้อง หลังจากจูดเงินแล้วก็จูดเฮือนตัวเองเนาะ นี่พี่น้อง รูปซ้ายมือนี่แม่นไฟไหม้เฮือนเนาะ รูปขวามือนี่แม่นจูดเงินเนาะ นี่หน้าผู้มันจูดนี่พี่น้อง นี่เนาะ นี่หน้าผู้มันจูดนี่เนาะ เบิ่งนำกันคักๆเลยเนาะ เดี๋ยวบ่าวน้อยสิเทียบให้เบิ่งเนาะพี่น้อง ระหว่างเฮือนซ้ายมือกับไฟไหม้เนาะ นี่เฮือนเพิ่นนี่เด้อ อันนี้ตัวเพิ่นเอาลงเนาะ เฮือนตัวเพิ่นเอาลงเนาะ นี่เห็นบ่ อันนี้เฮือนไฟไหม้เนาะ บ่แน่ใจว่าแม่นหลังเดียวกันบ่นะครับพี่น้อง บ่าวน้อยก็เบิ่งบ่ออก แต่ว่าเพิ่นลงล่าสุดนี่ว่าไฟไหม้เนาะ เด้อ เฮือนเพิ่นก็บ่ได้ใหญ่นี่พี่น้องเห็นบ่ คือกระท่อมนี่แหละเนาะ ก็เอิ้นว่ากระท่อมแหละแบบนี้เนาะ บ่น่าเลยครับพี่น้อง บ่น่าเลย บ่น่าเฮ็ดแบบนี้เนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งเนาะ นี่ครับพี่น้อง คลิปที่เพิ่นจูดเฮือนเนาะ จูดเงินนะครับ หลังจากจูดเงินแล้วก็ลงคลิปไฟไหม้เฮือนเนาะ บ่ บ่ฮู้ว่าเพิ่นร้อนหรือเปล่านะครับพี่น้องเนาะ คนลาวนี่ก็ โอ้ ค่อนข้างที่จะบ่พอใจนะครับพี่น้องเนาะ บ่แม่นว่าแต่บ่าวน้อยนะ บ่แม่นแต่บ่าวน้อยบ่พอใจ คนลาวหลายๆคนนี่ก็บ่พอใจเนาะ เขาคอมเมนต์แบบเดือดนะครับ คนลาวนี่โจมตีเดือดเลยตอนนี้เนาะ เขาว่าเป็นเพราะหมอนี่คนเดียวเนาะ เฮ็ดให้คนซังเบิดประเทศเนาะ และก็แรงงานลาวที่อยู่ในไทยนี่ก็สิเดือดร้อนนำนะครับเนาะ นี่เห็นบ่ เห็นบ่ เบิดแนวเฮ็ดเนาะ ถ้าฮับผลที่ตามมาให้ได้เด้อ นี่เห็นบ่นี่ คนลาวเขาบ่พอใจนะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ เห็นบ่ เขาบ่มัก เขาบ่มักเลยที่เฮ็ดพฤติกรรมแบบนี้เนาะ คือคนลาวนี่ก็ส่วนหลายเนาะ ก็ใช้เงินบาทซุมื้อนี้นะครับผม คนลาวนี่ล้วนแต่ใช้เงินบาทซุมื้อนี้นะ เพราะว่าเงินบาทมีค่า มีค่าแฮงเนาะ นี่เห็นบ่ หมอนี่มาแซงเลยนี่ หนุ่มลาว หนุ่มลาวคนนี้มาแซงนะครับ เขาว่าไหม้เฮือนมันละน้อเนาะ นี่ ให้ไฟไหม้เฮือนมันละน้อเนาะ นี่หมอนี่ว่าซั่วคักครับพี่น้องนี่ ซั่วคักขนาดนะครับ คนลาวเดือดนะครับ คนลาวเดือดนะ เดือดนะครับ บ่โอเคกับพฤติกรรมที่หมอนี่เฮ็ดนะครับผมพี่น้องเนาะ คือบ่าวน้อยไปเช็คแล้วนะครับ บางคนก็ว่าบ่แม่นคนลาวนะครับ บางคนก็ว่าบ่แม่นคนลาวเนาะ บางคนก็น่าจะเป็นคนประเทศอื่นเพิ่นว่านะครับ เดี๋ยวบ่าวน้อยจะให้เบิ่งเนาะ นี่นะครับ อันนี้คือโพสต์ที่มันโพสต์นะครับ ตอนไปหาปูหาปลานะ กะแคปชั่นนะครับ ก็เป็นภาษาลาวเนาะ เห็นบ่นี่ แคปชั่นก็เป็นภาษาลาว ก็แสดงว่าหมอนี่เป็นคนลาวนะครับพี่น้องเนาะ หลายคนว่า บางคนก็ว่าบ่แม่นคนลาวเนาะ แล้วคนสงสัยนะครับ คนสงสัยว่าหมอหนุ่มลาวคนนี้เป็นคนทางใดนะ จากที่บ่าวน้อยวิเคราะห์นะครับ วิเคราะห์จากภาพเนาะ ภาพนี้เห็นได้ชัดเจนเลยว่าคนทางภาคเหนือนะครับ เป็นคนลาวเหนือนะครับเนาะ วิเคราะห์นี่ชัดเจนเลย ภาพนี้ชัดเจนนะครับ นี่ เฮือนซานกะบ่แม่นว่าสิร่ำสิรวยดอกพี่น้องนี่ เห็นบ่ มีปูกระพากแอ้มฝานะครับ เบิ่งโทรทัศน์ไทยนะครับนี่ เบิ่งทีวีไทยพุ้นทีวีนะครับ เว้าก็เว้าภาษานี่ ภาษาเหนือนะครับ นี่ นี่ ฟังเสียงเว้าเลยครับพี่น้อง คนลาวครับ คนลาว คนลาว 100% เลยหมอนี่ นี่ครับ เห็นบ่ หน้าตานะครับพี่น้องเนาะ ก็จะออกตุ๊ดๆ ออกเก๋ๆ เนาะ ครับ คือคนที่เป็นตุ๊ดเป็นเก๋นี่หลายคนนะครับพี่น้อง จะเฮ็ดพฤติกรรมแบบนี้ตลอด คืออย่างเช่น หนุ่มปีเตอร์แฟน ที่เฮ็ดงานอยู่พัทยานะ ที่ออกมาโจมตีตอนที่เครื่องบินมาจอดอยู่สนามบินไทยเนาะ เครื่องบินสิงคโปร์นะครับ มาจอดอยู่สนามบินไทยก็เป็นตุ๊ดเป็นเก้นี่แหละเนาะ หนุ่มปีเตอร์แฟน ปีเตอร์แฟนน่ะ ก็มาโจมตีเนาะ ก็เป็นตุ๊ดเป็นเก้คือกันนะครับพี่น้องนี่ หน้าตาก็ดีนะครับพี่น้อง ดีนะ เห็นบ่ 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 เคลียร์นะครับ หน้าตาดีนะครับพี่น้อง บ่ได้ขี้ร้ายนะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นภูมิใจอิหยังของเพิ่นนะครับ นี่ หลังจากโพสต์นะครับ หลังจากโพสต์ เงินโพสต์จูดเงินบาท หรือว่าเผาธนบัตรเงินบาทนะครับ ยอดวิวเพิ่นขึ้นนี่เพิ่นดีใจครับพี่น้อง เพิ่นดีใจที่ยอดวิวขึ้นนี่ครับ ดีใจนะครับที่ได้ยอดวิวจากการโพสต์เผาเงินบาทนะครับผมเนาะ หมอนี่นี่สร้างกระแสด้วยเงินอีหลีพี่น้อง เผาเงินล้วนๆเลยนะครับ คลิปนี้ก็เผานี่ อันนี้บ่แน่ใจว่าเป็นเงินหยังนะครับเนาะ แต่ว่าในธนบัตรเป็นภาษาอังกฤษนะครับพี่น้อง บ่แน่ใจว่าเป็นเงินอีหยังนะครับ เพราะว่ารูปค่อนข้างที่จะมืด แต่ว่าเบิ่งออกชัดเจนเลยว่าเป็นเงินที่มันเผานะครับ นี่ก็เผาเนาะ แล้วก็คลิปนี้ก็เผาเงินนะครับ นี่ก็เผาเงินคือกันเนาะ นะครับ คือแต่ละมื้อนี่เฮ็ดแต่คลิปเผาเงินนะครับพี่น้องเนาะ นี่ แต่ว่าเงินบาทไทยนี่เห็นได้ชัดเจนนะครับว่ามันเผานะครับ เห็นได้ชัดเจนนะครับ ตอนนี้นะครับ ถ้าพี่น้อง FC นะครับ คนไทยอยากเข้าไปเบิ่งเนาะ ยูเพิ่นเนาะ ยูเซอร์เพิ่นนี่นะครับ ยูเซอร์ของเพิ่นนะครับ นี่เลยเนาะ พิมพ์ตามนี้เลยครับพี่น้อง นี่พิมพ์เลยนี่เนาะ นี่คือชื่อยูเซอร์ของหนุ่มลาวคนนี้เนาะ ผู้ใดอยากเข้าไปด่า เข้าไปแชร์นะครับ เพื่อให้ตามตัวทันตามตัวได้นะครับเนาะ ให้ออกมาขอโทษหรือออกมารับโทษหยังก็แล้วแต่ครับพี่น้องนะ ก็สามารถเข้าไปนี่เนาะ ยูเซอร์เพิ่นเนาะ ผู้ใดที่ยังบ่ทันเห็นคลิปเนาะ บ่ทันเห็นคลิปเพิ่นนะครับ หลายคนก็บ่โอเคกับพฤติกรรมเพิ่นอยู่แล้วนะครับผม บ่โอเค บ่มักอยู่แล้วเนาะ นี่นะครับ ยอดวิวขึ้นจะฮอดแสนแล้วนะครับผม ยอดวิวที่เพิ่นเผาเงินนี่ขึ้นจะฮอดแสนแล้วนะครับเนาะ เห็นบ่ คอมเมนต์ของคนลาวนะครับ นี่ ลบคลิปละลบเด้อ ระวังเด้อ สิบอกให้นะครับ นี่ หนุ่มลาวคนนี้ก็บอกว่า อย่าให้เห็นนี่เนาะ เฮ็ดเพื่อหยังนี่ อย่าให้กูเห็นนะ อย่าให้กูเจอตัวมึงนะ นี่นะครับเนาะ ก็ค่อนข้างที่จะตามล่านะครับ หนุ่มลาวคนนี้ก็จะตามล่าเนาะ เพราะว่าเขาเอิ้นว่าปลาตัวเดียวเน่าเบิดข้องนะครับ เขาเอิ้นว่าปลาตัวเดียวเน่าเบิดข้อง เขาบ่อยากให้เห็นเนาะ บ่อยากให้เฮ็ด เพราะว่าแรงงานลาวนะครับ แรงงานลาวที่เฮ็ดงานอยู่ไทย ส่วนหลายเขาก็มักในศาสนา หรือว่าฮักในความเป็นเงินบาทอยู่แล้ว เห็นบ่นี่ คนนี้ก็มาคอมเมนต์นะครับ จักหน่อยคนไทยเห็น เขาจะเอาไปลงข่าวช่องดังนะครับ สิเฮ็ดให้เกิดปัญหานะครับ ตามมานะ น้องเอ๋ยนะครับผม เฮ็ดให้สิ่งที่ดีๆลงนะครับ ให้เขาย้องแหน่นะครับ เฮ็ดบ่ดี เขาสิซังนะครับ เห็นบ่นี่เนาะ ก็คือเขาย้านทางฝั่งไทยเอามาตีข่าว เอามาลงข่าว แล้วเฮ็ดให้เสียหายภาพพจน์ของคนลาวนะครับเนาะ คือหนุ่มลาวคนนี้ก็มาคอมเมนต์ว่า อายเด้เนาะ กูอายเด้เนาะ เนาะ ก็คืออายแทนนะครับพี่น้องเนาะ อายแทนนะครับ ในพฤติกรรมนะครับ ในพฤติกรรมนี่เห็นบ่ คนนี้ก็ว่าระวังเด้อ อย่าให้คนไทยเจอนี่นะครับ คนลาวนะครับ คนลาวเข้ามาคอมเมนต์นี่ อย่าให้คนไทยเขาเจอนะครับ ที่ถ้าเฮ็ดโตแบบนี้ พฤติกรรมแบบนี้นะครับ ถ้าว่าอยู่ไทยนี่ติดคุกนะครับ ติดคุก บางคนประหารชีวิตนะครับ ที่มาดูถูกดูหมิ่นนะครับ เห็นบ่ คนไทยเขาคอมเมนต์ยับๆเลยนะครับว่า ดูถูกคนไทยบ่เป็นหยังนะครับ แต่อย่าดูถูกพระมหากษัตริย์เพิ่นนะครับผมนะ เห็นบ่นี่ ถ้าแม่นอยู่ไทยนะครับ เจอกันจอมพลังแท้นะครับผมนี่นะ คนแนวนี้ก็มีเนาะ บ่เจริญดอกนะ ชีวิตมันก็สิจูดเฮือนมันเองนะ อีกบ่โดนมันก็น่าจะจูดเฮือนมันเองเนาะ กะล่าสุดนะครับ ล่าสุดนะก็คือคลิปนี้แหละครับพี่น้องนี่เนาะ กะบ่แน่ใจว่ามันหลอนหรือเปล่านะครับนี่ เผาเฮือนตัวเองแล้วนี่ เห็นบ่ บ่แน่ใจว่ามันหลอน มันไปเผาเฮือนตัวเองหรือเปล่านะครับผมเนาะ เพราะว่าหนุ่มลาวคนนี้เป็นคนติดเกม ชีวิตแต่ละมื้อติดเกมนะครับ ดูดบุหรี่นะครับ เฮ็ด ดูดสิ่งมึนเมา สิ่งเสพติดนั่นแหละครับพี่น้องเนาะ กะจูดเงินจูดทองเพื่ออยากได้แสง อยากได้กระแสนะครับเนาะ กะครอบครัวกะนี่แหละพี่น้อง เฮือนกะปูกระพากนะครับเนาะ ปูกระพากนะครับ บ่แม่นสิร่ำรวยนะครับผมเนาะ กะประมาณนี้ครับพี่น้องเนาะ น่าจะเวรกรรมตามทัน ถ้าหากว่าไฟไหม้เฮือนเพิ่นอีหลีเนาะ ถ้าหากว่าไฟไหม้เฮือนเพิ่นอีหลีนะครับเนาะ คลิปล่าสุดที่เพิ่นลงนี่ ก็แสดงว่าเวรกรรมตามทันหนุ่มลาวคนนี้นะครับผมเนาะ จั่งใดนะครับ เดี๋ยวบ่าวน้อยจะตามข่าวให้ตลอดเนาะ ว่าหนุ่มลาวคนนี้จะมีพฤติกรรมแบบใดอีกต่อไป จะออกมาสำนึกผิด จะออกมาขอโทษนะครับ หรือว่าจะเฮ็ดพฤติกรรมแบบใดต่อไปนะครับผมเนาะ ก็